สวัสดีตอนเช้าวันที่ สามสิบ นะคะ พามาชมศูนย์อาหารร้านสวัสดิการของกองทัพอากาศค่ะ อยู่ภายในกองทัพนะคะเนี่ย คนภายนอกสามารถมาใช้บริการได้นะคะ แต่ว่าเอารถมานี่ต้องไปทำบัตรผ่านนะคะ ทำบัตรผ่านเป็นรายปี ปีละสองร้อยกว่าบาทไม่แน่ใจว่าสองร้อยเท่าไหร่ เป็นเหมือน community mall แต่ศูนย์อาหารเปิดแล้ว สแกนจ่ายได้ไหมคะ แกงเห็ดอร่อยค่ะ แต่ว่าน้อยไปหน่อย ชื่ออาคารธูปะเตมีย์นะคะ เขายังมาเช่าพื้นที่กันไม่เต็มอะค่ะ ยังมีพื้นที่ว่างเต็มเลย ด้านบนยังว่างอยู่เลยค่ะ จุดสังเกตอาคารอยู่ข้างปั๊มน้ำมันปตทนะคะ ร้านสวัสดิการไอทีก็มีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตลาดสวัสดิการที่มีทุกวัน คนละที่กับไออะไรอะที่เป็นกระโจมเป็นเต็นท์สีฟ้าที่มีตลาดนัดอะที่มีเฉพาะวัน อังคารกับวันศุกร์ตรงนี้จะมีทุกวันค่ะ สะอาดมากเลยค่ะ เป็นร้านค้าประมาณนี้นะคะ คือเป็นอาหารปรุงสำเร็จพร้อมทานนะคะ แล้วก็ ด้านล่างจะมีโต๊ะให้นั่งด้วย น่ากินทุกร้านเลยแต่ทานข้าวมาอิ่มแล้วอะ กล้วยขายไงคะ
กล้วยไหนจ๊ะแพ็คละยี่สิบจ้า
กล้วยเชื่อม
ทางนี้ยี่สิบหมดเลย ยกเว้นเม็ดขนุนทางนี้สิบห้าบาท
น่ากินทั้งนั้นเลย แล้วถั่วเขียวอะคะ
ถั่วเขียวยี่สิบจ้า
เกาลัดญี่ปุ่นคั่วใหม่คั่วร้อนแวะชิมกัน เกาลัดญี่ปุ่นคั่วใหม่คั่วร้อนแวะ เกาลัดญี่ปุ่นคั่วใหม่คั่วร้อนแวะชิมกันก่อนได้จ้า
ใช่ มันก็อยู่ยี่สิบสามโลห้าสิบอันนี้สอง
ก่อนได้นะครับ ทอดใหม่กรอบอร่อยเลยจ้ะ
น้ำน้ำตาลเยอะก็ราคาเดียวกันเหรอคะ
น้ำตาลเยอะสามห้าจ้ะ
อ๋อ น่ากินมาก
ไหม อร่อยสิคะ แรกมาวันแรกไม่แดง สองโลหนึ่งร้อยห้าสิบ
วันนี้ลูกใหญ่มากเลย ลูกใหญ่กว่ารอบที่แล้ว แต่ถูกกว่ารอบที่แล้ว แล้วก็สดกว่าด้วย
มันได้ถูก
รอบที่แล้วซื้อแปดสิบ
รับมาได้ถูกก็ถูกสิ
อ๋อ มันอยู่ที่เรารับมา
ราคาราคามันไม่คง
อันนี้หกสิบเนี่ย แล้วก็โลละสองร้อยนี่ลูกเบ้อเร่อเลย ลูกใหญ่มาก
กิโลหกสิบบาทจ้า
ปิดนิ้วสามนิ้วเกือบมิด พอพี่เพนซื้อคนมาซื้อตามเต็มเลย
อะไรนะ อ๋อมีน้ำรองด้วย
โลร้อยแปดสิบค่ะ
ว้าว
อันนี้ร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท
โตเดี๋ยวใส่รถส่งแม่ครับ
ฝากกระดูกไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีฝากคุณลุงไหมคะ ฝากว่าฝากเป็นลม ตัวไหนที่หนูหลบแสดงว่าตัวนั้นมันไม่กำไรแล้ว
ลูกละสามสิบห้า ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ สามห้าสี่ห้าแล้วว่ายี่ห้าก็มี สลัด สปาเกตตี้ จะเริ่มซอส ฝรั่งมาเที่ยวด้วย มีฝรั่งยังเข้ามาเที่ยวได้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นใครก็เข้ามาได้ ตัวเท่าไหร่ได้คะเนี่ย เสื้อคลุมอะค่ะ
เสื้อคลุมครับ
สี่ห้าศูนย์จ้า เรียบร้อยค่ะลูกค้า